ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Facebook สำหรับเอาไว้สำรองไว้ยิงแอดนะคะ คือจะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนหรือว่า ใช้ใช้ Facebook ตัวนั้นประจำก็ได้ ก็คือเอาไว้สำรองไว้ยิงแอด คือคือตอนนี้ทุกคนน่าจะเจอปัญหากับ Facebook ถูกจำกัด ถูกจำกัดบัญชีในที่นี้หมายถึงว่า Facebook เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนก่อนยิงแอด ทุกเฟซนะคะ ไม่ว่าจะยิงไปแล้วแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ ในวันใดวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะต้องมีการ ปิดเพื่อให้เรายืนยันตัวตนนะคะ แล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะยืนยันตัวตนผ่าน บางคนก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านเพราะว่าสร้าง Facebook ไม่ ไม่สมบูรณ์หรือว่าสร้างเฟซไม่ถูกต้อง แล้วเราจะมีวิธีในการสร้างเฟซให้ถูกต้องยังไงเพื่อที่จะสู้กับ เอ ไอ นะคะ ตอนนี้ Facebook เนี่ย เขาปิดแบบไม่มีสาเหตุ ฉะนั้นเราสร้างเฟซสำรองเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ธุรกิจของเราสะดุดนะคะ ก็คือหนึ่งเลย สมัครเมลนะคะ สมัครเมล เมลใหม่นะคะ หรือว่าเบอร์ใหม่ เมลที่ไม่เคยสมัครเฟซใดมาก่อน แล้วก็เบอร์นั้นก็ไม่ต้องไม่เคยสมัครเฟซเลย ถึงจะยืนยันตัวตนผ่านนะคะ แล้วก็สร้างด้วย สร้างด้วยตัวตนของเราจริงๆ ก็คือใส่วันเดือนปีเกิดของเราไป แล้วก็เมล เมลที่ใช้ในการสมัคร หรือว่าเบอร์ที่ใช้ในการสมัคร ให้ล็อกอินเข้าที่เครื่องไว้ เพราะว่า Facebook เนี่ยเขาจะมีการยืนยันตัวตน ที่เมลของเราด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเบื้องต้นนะคะ อันนี้ ให้สมัครไว้สัก สองถึงสาม เฟซเลยก็ได้ เผื่อบัญชีหนึ่งถูกปิด เราก็ยิงอีกบัญชีหนึ่ง แต่บัญชีที่ถูกปิดก็เราก็ยืนยันตัวตนไว้นะคะ เผื่อ มันเปิด พอเปิดแล้วเราก็สามารถที่จะยิงตัวนั้นสลับกันได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ก็ มีเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ